สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกไม้กันจ้ะกำลังบาน วันนี้อากาศ มีลม แดดฝน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฝนตกมาแรงๆแล้วก็แดดร้อน อยู่กลางแดดก็ร้อนนะพี่น้อง ดูเหมือนจะจะหนาวแต่ไม่หนาวร้อน แล้วก็ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ บางวันก็ตกค่อย บางวันก็ตกแรงเนาะ ดอกไม้ปลูกไว้ให้แมลงจ้ะ บานแล้ว บานกลางคืน ดอกบานตอนค่ำจ้ะ เนาะ โอ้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  <laughs> ตัวอย่างใหญ่เลย แมงภู่ โอ้ย มันก็ตอดนะพี่น้อง เคยโดนมันตอดแล้ว ฉันเคยโดนตอดแล้ว มีหลายสีพี่น้องเนี่ย ฉันซื้อมาแล้วฉันก็ปลูกรวมกันไว้ด้วย งามงามเนาะนี่นะ งามงามหลายสีเนาะ ดูตรงนี้เขาสวยมาก <laughs> บางต้นก็ยังไม่เป็นดอกจ้ะฉันปลูกติดกันเกิน ตอนรดน้ำนะพี่น้องมันไหลมาหากันเนาะ หว่านไว้หรอ โอ้สตรอเบอรี่สวยแท้สตรอเบอรี่กำลังเป็นดอกก็มีพี่น้องอืมโอ้ดูดอกนี่พี่น้องซ้อนกันดู ปลูกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันแล้ง มันแล้งมันก็เลยเอิ่มต้นน้อยเนาะ นี่นี่ฉันบานไว้ด้วยหลายสีนี่ ดอกไม้แมลงจ้ะ นี่มีสีนี่สีนี่ แล้วก็สีนี่ก็มีสีม่วง ม่วงนั่นอีกไม่ใช่ม่วงแบบฟ้าม่วงม่วงอีกพี่น้องเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูหลายเนาะ นี่ <laughs> นี่สีม่วง ตรงนี้นะนะมันไหลมาพี่น้อง นี่อีกแบบหนึ่งโอ้ยสวยจังเลย ฉันไม่ได้มาดูนะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งฝนมันตกฉันไม่ค่อยลงมา ฝนตก เดี๋ยวตกค่อยเดี๋ยวตกแรงก็แล้วแต่วันเนาะฉันก็ว่ามันเปียกก็เลยไม่อยากลงมา สวยเนาะนี่ไม่กลับบ้านนี่ฝนตกก็ไม่กลับบ้าน <laughs> ดอกนี่ไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ก็สวยนั่นแหละดอกไม้นี่สีขาวพี่น้อง นู้นข้างล่าง สวยเนาะ มีสองสีนี่ สีนี่ กับสีนี่ เออ นี่ยังไม่เป็นดอกพี่น้อง มันมันไหลมาหากันมัน ไหลมาหากันเลยไม่สวยเลยติดกันหมดงอกติดกันเนาะ นี่นี่นี่ ดูดอกดาวเรืองฉัน นี่ ดาวเรืองไม่สวยปีนี้มันแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมันน้อยมันแห้งแล้งมัน มันลงมาทางอาร์ติโชกฉันดู เลยไม่ใหญ่เลย ข้างล่างก็มีหนึ่งดอกอือหือมันหนาเกินเนาะ นะลมจะ ลมมาแล้วฝนจะตกแล้วพี่น้อง เฮ้ย นู่น เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน นี่นี่ในตรงนี้ก็มีพี่น้อง ลายสีนี่ เห็นไหม สวยเนาะ อ๋อฝนมาแล้วพี่น้องเมื่อกี้แดดร้อน ไม่รู้จะถ่ายดอกไหน ไปลงอินสตาแกรมมันมันสวยทุกดอกเลยเนาะ สีมันเนาะ ต้นนี้ ต้นนี้สงสัยจะเป็นไอ้แคนตาลูป เนาะ สีขาว สวย ดอกดาวเรืองกับบานหลายแล้วพี่น้อง นี่ดอกขมันธัญญาดอกแรกจะบานแล้วจ้ะ รัดขึ้นมาแล้วนี่นี่ นี่นี่นี่ <laughs> ออกมาแล้วช่อแรก อืม พี่น้องกำลังบานด้วย สวยไหม นี่ นี่นี่อีกสีหนึ่ง นี่ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเยอะแยะเลยพี่น้องหลายสีผสมกันเนี่ย <laughs> โน่นก็มีเนาะ บานแล้ว เนาะ ลิลลี่ มีคนถามว่าดอกอะไรมันพลาสติก <laughs> เสียดายเนาะเป็นงอกมาแค่ ต้นเดียวเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วฝนตกจ้ะ ฝนตกเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน จ้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่กันจ้ะเอาดอกไม้สวยๆมาให้ดูเนาะ ไม่ค่อยลงคลิปจ้ะ <laughs> ไม่ค่อยลงคลิปแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ จ้า สวัสดีจ้า